สวัสดีครับ ผม Bee Thanongsak มารายงานตัวแล้วครับผม วันนี้จะมาชวนกินข้าวสวยร้อนๆนะครับผมข้าวสวยร้อนๆพร้อมกับแกงมัสมั่นไก่ครับแกงมัสมั่นไก่นี่นะครับมัสมั่นไก่ แล้วก็ผัดเผ็ดปลาดุกนะครับ ผัดเผ็ดปลาดุกแตงกวา ถั่วฝักยาว และที่ขาดไปเลยไม่ได้ก็คือน้ำพริกกะปิครับ มาเลยครับมากินข้าวด้วยกัน เริ่มต้นจากราดแกงมัสมั่นไก่ครับน้ำแกงมัสมั่นไก่ก่อนนะครับ โอ้โหน่องไก่ในช่อง ถึงจะไม่ใหญ่เกินไปแต่ก็ไม่เกินไปนะครับกำลังพอดีอยู่เลย เห็นแล้วเปรี้ยวปากเลยนะครับ มาเลยครับพี่น้องทั้งหลาย ใครที่ยังไม่ได้กินข้าวก็มากินข้าวด้วยกันนะครับ มาร่วมวงกินข้าวด้วยกันครับผม อย่าลืมที่ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมใครมีคอมเมนต์อะไรก็ลงใต้คลิปได้เลยนะครับ กะทิ หอมกลิ่นกะทิมากๆเลย สำหรับน้องๆทั้งหลายนะครับผมลูกๆน้องๆทั้งหลายหลานทั้งหลาย อย่าลืมกินผักเยอะๆนะครับผม จะช่วย ให้ระบบขับถ่ายดี ลองน่องไก่นะครับผมนี่ครับน่องไก่ แขนครับ ขอกินอีกคำก่อนนะก่อนกินน้ำ ไก่นี้เนื้อนุ่มนุ่มมากเลยครับแทบจะไม่ต้องเคี้ยวเลย ขอเช็ดปากก่อนนะครับก่อนกินน้ำ ขอลองผัดเผ็ดปลาดุกนะครับ ผัดเผ็ดปลาดุกอร่อย เนื้อปลาไม่เหม็นคาวเลย เลียจนหมดช้อนเลยครับ อร่อยจริงๆ อร่อย ขอกินแตงกวาก่อนนะครับผม แตงกวาชุบกะปิ คำสุดท้ายแล้วครับ เป็นนิดๆครับ แต่กำลังพอดี อย่าลืมด้วยฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง ใครมีอะไรก็ คอมเมนต์ลงใต้คลิปเลยนะครับผม สำหรับธุรกิจโทษนะครับผมสำหรับภารกิจภายในนี้เสร็จสิ้นไปนี้ครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย